อ่า เริ่มเลอะเทอะเปื้อนไปกันใหญ่แล้วนะ <laughs> นะ เดี๋ยวก็หาเรื่องพระ เดี๋ยวก็หาเรื่องโยมนะ อ่า อืม อะไร <laughs> เออ กูไม่พอใจพระรูปนี้กูก็ไปหาเรื่องมัน เอาข้อหาไปยัดให้มัน กูไม่พอใจโยมคนนี้ กูก็หาเรื่องมัน ไม่ได้ด้วย อ่า อ่า ไม่ได้ด้วย อ่า ความผิด ของ อ่า ทางคำสอนพุทธศาสนา กูก็จะยัดความผิดทางกฎหมายให้มันนะ อืม อืม <coughs> แล้วมาบอกว่าตัวเองเป็นผู้พิทักษ์รักษาปกป้องพระพุทธศาสนา โยมปกป้องจริงนะ ปกป้องพระที่โยมพอพอใจ พระที่โยมชอบโยมปกป้องนะ พระรูปไหนที่โยมไม่พอใจ กูก็ไม่พร้อมที่จะไปปกป้องมึง แล้วกูก็พร้อมที่จะกัดมึงทุกครั้ง ทุกทีที่กูมีโอกาส แล้วก็โยมคนไหน ที่ขัดใจกู กูก็พร้อมที่จะเล่นงานมันทางกฎหมาย เพราะกู ถือว่ากู อ่าชำนาญในเรื่องของกฎหมาย อ่าโยมอย่าเอากฎหมาย มารวมกันกับ คำสอนพระพุทธเจ้านะ มันไม่เข้ากัน นะ อืม มันคนละอย่าง เหมือนกับที่อาตมาเคยพูดมาหลายๆครั้ง ว่า อย่าเอาประเพณี วัฒนธรรม มารวมกับคำสอน ของพระพุทธเจ้า มันคนละอย่างกัน นะ เออ กฎหมายก็เช่นเดียวกัน มันเอามารวมกันไม่ได้ นะ เพราะอะไร เพราะกฎหมาย มันเหมือนมีดสองคม มันมีทั้งให้คุณและให้โทษ แต่คำสอน ขององค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันมีแต่คุณ มันไม่มีโทษ อ่าทำไมถึงพูดอย่างนี้นะ อ่ากฎหมาย มันสามารถ ทำให้คนดีไปเป็นผู้ร้ายได้ นะ อ่า แต่ คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่สามารถทำให้คนดี ไปเป็นผู้ร้ายได้ นะไม่สามารถ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถทำให้คนร้ายทำให้ผู้ร้ายเนี่ย หรือโจรอะไรเนี่ยกลับมาเป็นคนดีได้ นะ อืม อืมกฎหมายก็น่าจะทำได้เช่นกัน เออ อืมทำให้คนร้ายทำให้คนชั่ว กลับมาเป็นคนดีหรือขาวผ่องบริสุทธิ์ได้เหมือนกันโดยช่องโหว่ของทางกฎหมาย แต่ไม่สามารถทำให้ <coughs> แต่แต่ แต่คำสอนเนี่ยไม่ไม่สามารถทำให้ คนดี ไปเป็นคนร้ายได้นะอืมมันจะแตกต่างตรงนี้แต่กฎหมายจะทำให้ คนดีไปเป็นคนร้ายได้นะโดยอาศัย อ่าช่องทางทางกฎหมายเนี่ยเล่นงาน นะมันก็มีให้เห็นไม่เห็นเหรอ อ่า คดีเงินทงเงินทอนวัดถูกอ่าพระคุณเจ้า นะพระคุณเจ้าพระชั้นผู้ใหญ่ท่านถูกถอดถอนสมณศักดิ์ และ ดำเนินคดีส่งเข้าคุกไป พอคดีสิ้นสุด ศาลมีอะไรออกมาแล้วสรุปผลออกมาแล้วว่าท่านไม่ผิด ก็คืนสมณะท่านอ่าก็คืน อ่าสมณศักดิ์คืนท่านไปแล้วก็ <laughs> เอาท่านกลับมาบวชเหมือนเดิม เออเอาท่านกลับมา ครองจีวรเหมือนเดิม แล้วก็คืนสมณศักดิ์ให้ท่านไปแล้วก็ตั้งสมณศักดิ์ใหม่ใหญ่กว่าเดิมให้ท่านอีกเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เออเพราะฉะนั้นอาตมาเลยบอกว่ากฎหมาย มันเหมือนมีดสองคมมันสามารถที่จะ ทำให้ดีก็ได้ ทำให้ร้ายก็ได้ อืม อ่านะให้คุณก็ได้ให้ โทษก็ได้นะ เออมันอยู่ที่ว่า คนที่ใช้กฎหมาย อ่านั้นเป็นคนยังไงเป็นคนดีหรือคนชั่ว กฎหมายจะไปอยู่ในมือของคนดีหรือคนชั่วแค่นั้น อ่าอยู่กับคนใช้กฎหมายด้วย อ่ะ <coughs> เพราะฉะนั้นเอามาเปรียบเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอกนะ โยมก็เหมือนกัน โยมคิดเอาแต่แต่ แต่อ่าความคิดของตัวเองว่า เออกูคิดว่าอันนี้มันถูกมันถูกมันถูกอะไรที่ กูคิดว่ามันผิดมันก็คือผิดหมดแหละเพราะว่ากูคิดมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะโยมเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง นะโยมและโยม โยมโยมต้องพิจารณาตัวเองอาตมาว่าว่าโยมควรที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่ ปกป้องศาสนาพุทธจริงไหม นะ โยมควรปกป้อง ปกป้องจิตใจของตัวเองก่อนรักษาใจของตัวเองก่อนทำใจให้มันเป็นเหมือนชาวพุทธก่อน อ่าโยมยังแยกแยะไม่ออกเลยว่าอะไรว่า ว่าคนไหนว่า คนไหนคนดีคนไหนคนชั่ว ว่าอะไรดีอะไรชั่วคนไหนเป็นคนดีคนไหนเป็นคนชั่วโยมแค่นี้โยมยังดูไม่ออกเลย นะ อาตมาชื่นชมผลงานโยมนะหลายๆอย่าง ที่พูดไปนี่ก็ไม่รู้อาตมาไม่รู้ว่าพูดกับใครโยมก็น่าจะ อ่าลองพิจารณาเอาเองแล้วกันว่า ว่าอาตมากำลังพูดถึงใครหรืออะไร นะ อืม อ่า <coughs> มามานั่งหน่อย นะ ผลงานโยมดีๆโยมก็มีเยอะ แต่โยมมามา เนี่ยมันแค่เรื่องตรงเนี้ย อ่า อืม อืม โยม โยมใช้ ตรรกะความคิดใช้ ตัว เองเป็นที่ตั้งเกินไปยึดในอัตราตัวตนของตัวเองเกินไปมีอีโก้สูง อ่า <coughs> แล้วอาตมาก็เห็น อ่า <coughs> เห็น อะไรอ่ะ จะเรียกว่ากัลยาณมิตรของโยมเหรอที่ว่าเขาเคยเขาเป็นกัลยาณมิตรของโยมอ่ะอืมเขาอาจจะคิดว่าเขาโยมเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรของเขานะแต่ไม่รู้ว่าโยมคิดกับเขาว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรของโยมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะอาตมาดูแล้วคนอย่างโยมเนี่ยเป็นคนที่ ยอมหักกับใครก็ได้ อืมยอมหักกับใครก็ได้ ถ้าไอ้ใครคนนั้นอ่ะมันทำไม่ถูกใจกู กูก็หักกับมันไม่ได้แต่คนอื่นที่ เขาออกมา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 พูดในประเด็นเนี้ยประเด็นทางสังคมในทุกวันนี้เกี่ยวกับพุทธศาสนาถ้ามันไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาอาตมาก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ อาตมาก็เห็นหลายๆคนนะเขาก็พูด พูดอ่ามีความอ่าคิดเห็น ใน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 ตัวโยมอ่ะก็มีแต่เขาเขาก็ คิดดีกับโยมกันทั้งนั้นอ่ะเขาก็ว่าเออมีความผูกพัน กันมาที่ดีงามมีความอ่ารักใคร่กันเป็นพี่น้องเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นนับถือเป็นครูบาอาจารย์นู่นนะอืมเขาก็มีแต่คนที่เขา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 คิดกับโยมดีไปทางที่ดี แต่อาตมาว่าโยมคงไม่คิดกับเขาไปทางที่ดีหรอกมั้งคิดว่า อืมคิดว่านะถ้าโยมเป็นคนอย่างนี้นะอาตมานี่อาตมาเดาเฉยๆ นะโยมมันโยมเป็นคนที่ที่ที่จะพร้อมที่จะหักกับทุกคน อ่า อืมโยมไม่คิดคิด คิดดีกับเขาไม่ได้หรอกคล้ายๆโจโฉอะ <laughs> ถ้าเป็นโจโฉเนี่ยนะ นะพร้อมที่จะทำลายทุกคนถ้าไอ้ทุกคนนั้นมัน มันมันพร้อมที่จะอะไรเนี่ย ทำลาย ทุกคนอ่ะ เออ ถ้าทุกคนคิดจะหักหลังอะไรอย่างเงี้ยมั้งอืมจำไม่ได้บทความนี้ของโจโฉ <laughs> ไอ้นี่ก็บ้าไปเรื่องสามก๊กแล้วเอ้า นะ อืม อ่าแล้วก็มาเถียงกันนะว่าไอ้นี่เป็นอ่าคำสอนที่ผิดที่ผิดที่ผิดมันต้องมองไปที่ประโยชน์ประโยชน์ที่ได้รับเจตนาด้วยมองไปลึกๆอ่าอันนี้ผิดจากพระไตรปิฎกอันนี้ผิดจากอันนั้นอันนี้มันไม่มีในพระไตรปิฎก อืม อ่าคำผิดตัวนั้น อ่าเขาพูดผิดเล็กๆน้อยๆแต่มันแต่คำพูดผิดอย่างนั้นอ่ะ มันสามารถแก้ไขปรับปรุงได้และเขาก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุง นะ มันเป็นความผิดที่เหมือนพูดผิดอ่ะอืมเหมือน อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสาม โอ้ยพูดผิดพูดผิดเอาพูดไปหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองโอเคก็พร้อมที่จะปรับปรุงให้มันกลับมาเป็นสองได้มันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเข้าใจไหมเออ นะแต่สิ่งที่โยมทำตอนนี้มันกำลังเสียหายมากหนักนะ นะเออโยมดู อืมคนพุทธที่เขาเป็นบัวที่พ้นพ้นน้ำแล้วนะเขาจะดูออกว่าคนไหน เป็นคนดีคนไหนเป็นคนไม่ดีหรือคนไหนที่ เอานำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่แล้วมันเกิดประโยชน์เกิดผลประโยชน์ต่อชาวพุทธโดยรวมโดยเนี่ย เขาดูกันออกนะผู้มีปัญญามีเยอะมาก ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะของคนในประเทศไทย อ่าผู้มีปัญญาแปดสิบอ่ะอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ยังเป็นบัวที่อยู่ในน้ำอยู่รอที่จะผุดขึ้นมาอยู่แต่บางคนก็อยู่ใต้ตมไปเลยอ่าอย่างนั้นก็ปล่อยไปเป็นอาหารของ จะให้เป็นอาหารของเต่าและปลาเต่าและปลามันจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> บางทีอาจจะเป็นบัวเน่าก็ได้ อ่านะ อันนี้ขออนุญาตพูดให้ฟังใส่หมวกหน่อย <coughs> อากาศหนาวนะแล้วมันจะหนาวอยู่อย่างเงี้ยอีกสองสามวันนะ เออ แล้วคำสอนในพระไตรปิฎกปิฎกโยมต้อง ศึกษาลงไปลึกๆนะ เอาตั้งแต่ สังคายนาครั้งแรกมัน สะอาดผุดสะอาดผุดผ่องขาวใสบริสุทธิ์หรือเปล่า อืมพระมหากัสสปะ ลองไปศึกษาประวัติดูเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะ และอะไรอะไรอะไรกับพระอานนท์ <laughs> อ่าเขามีอันนี้กันอยู่นะตอน อ่าสังคายนาครั้งแรกอืม อืม อืม แล้วทำไมสมัยพุทธกาลมีภิกษุณีแต่ทำไมทุกวันนี้ภิกษุณีไม่มีในเมืองไทย อืมมันเป็นเพราะอะไร มันมีเหตุผล อืมแล้วอยู่ที่ว่าโยมจะศึกษาลงไปลึกหรือเปล่า นะ และคุรุธรรมแปดประการของภิกษุณีเนี่ย อาตมาก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็น เป็นคำของพระพุทธเจ้า พูดพระพุทธเจ้าได้พูดหรือเปล่าคุรุธรรมแปดประการเนี่ยหรือเป็นคำของ ของ แต่งใหม่คำของ คนอื่นนะ อืม ไม่รู้ของพระมหากัสสปะหรือเปล่าก็ไม่รู้อาตมาก็ไม่รู้นะไม่ไม่รู้ไม่รู้นะ อ่าถึงทำให้ไม่มีถึงทำให้ยก อ่าคุรุธรรมแปดประการนี้มากดขี่ข่มเหง ภิกษุณี ซึ่ง อ่า อ่าอะไรอ่ะ เจตนารมณ์หรือ หรือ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 หัวใจหลักๆของพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้สอนไปในทางของการเหยียดเพศการกดขี่ข่มเหงการ อ่า ถือตนถือตัวถือวรรณะ ไม่มี ไม่มีไม่มีอัตตาตัวตน แต่ไอ้คุรุธรรมแปดประการนี้ทำไมต้องกดขี่ข่มเหงภิกษุณีจังเลย อืม เหยียดเพศหญิงจังเลย ซึ่งอาตมาก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่าเป็น เป็นคำตรัสคำกล่าวของพระพุทธเจ้าอาตมาว่าต้องเป็น มันมันต้องเกิดที่ อ่า สังคายนาครั้งแรกเนี่ย อืม ลองคิดดู สังคายนาครั้งแรกเนี่ย อ่า อ่า แย่งชิงอำนาจกัน อ่า ใครก็อยากจะเอา <coughs> ใครก็อยากจะเอา ความคิดใหม่ๆของตัวเองบัญญัติลงไป เขียนลงไป โดยที่ว่ามาจาก คำของพระพุทธเจ้าจริงๆหรือเปล่า ก็ไม่รู้ในช่วงนั้น มันวุ่นวายกันมากนะ อืม ใน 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 ในสังคายนาครั้งแรกอ่ะ อ่า และสาวกหลายๆรูปก็มาจากพราหมณ์กันมากนะ อ่า พราหมณ์เขาก็ยังมีความคิดของพราหมณ์ เข้าใจไหม มันยังยึด มันยังยึดใน ใน <coughs> ในวรรณะ อืม นะ ตอนอยู่ในวรรณะพราหมณ์นี่ วรรณะพราหมณ์นี่สูงกว่ากษัตริย์นะ อืม ก็อยากจะให้ ตัวเองเนี่ย อยู่สูงกว่า อ่า อยากจะให้ตัวเองที่เปลี่ยนมาเป็นพุทธแล้ว อยากจะสูงกว่าวรรณะอื่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เหมือนตัวเองที่เคยเป็นพราหมณ์มาก่อน ก็ไม่รู้ ก็เลยบัญญัติอะไรที่มันกดคนอื่น กดขี่ข่มเหงคนคนอื่น ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ ท่าน ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อาตมาคิดว่า ลองไปศึกษาดีๆ เออ แล้วก็ สังคายนาครั้งแรก ครั้งสอง ครั้งสาม มาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นพระไตรปิฎกของเราทุกวันนี้ อืม อืม อ่า ซึ่งสมัยพุทธกาลตั้งแต่สังคายนาครั้งแรกนะ ว่ามันมี มัน มันมีไหม พระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม มันมี มันมีทั้งสามนี้ไหม หรือมันมีแค่พระ พระวินัย อย่างเดียว หรือมี มี มีแค่พระธรรมวินัยกับพระสูตร พระอภิธรรมไม่มี หรือมี หรืออะไร อาตมาก็ไม่รู้ อันนี้ทิ้ง ให้โยมไปศึกษาต่อ เพราะมันมีอะไรมันเยอะแยะมากมายวุ่นวายเยอะแยะนะ เออ และก็พระพุทธเจ้าก็บอก เองด้วยว่า สิ่งที่เราสอนอย่าเพิ่งเชื่อ นะ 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 สิ่งที่เราสอนก็อย่าเพิ่งเชื่อ ให้มาลองลงมือทำดู อ่า ถ้ามันเห็นผลก็โอเค ถ้าไม่เห็นผลก็จะหัวหามึง <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ เออ พระพุทธเจ้าก็อย่าเพิ่งให้เชื่อนะ อ่า ขนาดคำสอนของท่านเอง อืม เราต้องมองไปที่ประโยชน์ ถ้านำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนแล้ว มันเกิดประโยชน์ได้แค่ไหน อืม อ่า เออ นะ อืม อ่าเลิกเถอะไอ โยม เห็นโยมนะโยมไปบวชแล้วก็สึกบวชแล้วก็สึกบวชแล้วก็สึกสึกบวชสึกบวชบวชสึกสึกบวช หลายครั้งต่อหลายครั้งปฏิบัติธรรมเป็นคนอ่าสนใจในพระพุทธศาสนาศึกษาธรรมะแต่ทำไมโยม แต่ไม่สามารถที่จะขัดเกลาหัวใจของโยมแค่หัวใจของโยมได้เลยโยมยังมีความอิจฉาริษยาความ ความยึดมั่นถือมั่นถืออัตตาตัวตนมีอีโก้ยังสูงอยู่ ยอมหักไม่ยอมงออะไรเงี้ยยอม ยอมหักไม่ยอมงออาตมาก็ยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะแต่จะหัก กับ กับเรื่องที่มันผิด แค่นั้นถ้าเรื่องที่มันถูกถ้าอาตมาทำผิดอาตมาจะ โน้มรับเลยถ้าอาตมาผิดเนี่ย นะอาตมาจะโน้มรับ ถ้าอาตมาทำผิดนี่ถ้าสิ่งไหนถูกอาตมาจะอ่อน อ่อนอ่อนตามสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าแต่สิ่งที่มันผิดอะอาตมาหักเลย ถ้าอาตมาถูกนะ อืมเหมือนอะคล้ายๆอายกไอหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนี่แหละ ถ้าอาตมาบอกว่าหนึ่งบวกอ่าถ้าหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสองอาตมาตอบว่าสอง ไอคนนั้นมันบอกว่า ตอบว่าห้าอย่างเงี้ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้า อ่าอย่างเงี้ยมาเถียงอาตมา อาตมาจะเถียงจนใจขาดเลยว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสอง ไอ้นั้นก็บอกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้าอันนี้อาตมายอมหักไม่ยอมงออ่ายกตัวอย่าง แต่ถ้าว่าอันหนึ่งบวกหนึ่งอาตมาไปบอกมันสามอย่างเงี้ยแต่ไอ้คนนั้นมันบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันจะเป็นสามได้ยังไงมันต้องเป็นสองนะอืม อ่าอันนี้อันนี้อาตมาก็ต้องยอมรับว่าอ๋ออาตมาก็ต้อง ก็ต้องโน้มตาม มาทำความเข้าใจว่าเออจริงๆแล้วหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสองนะตัวเนี้ย อาตมาจะ อ่อน ไปในทางที่ถูก แต่โยมเนี่ยไม่รู้ถูกผิดไม่รู้กูจะหักอย่างเดียว กูคิดอย่างเดียวว่าความคิดของกูมันคือความคิดที่ถูกเสมอ โยมก็เลยหักพร้อมหักกับทุกคน นะ นี่คือความพิจารณาของอาตมานะแต่ไม่ใช่บอกว่าโยมเป็นคนอย่างนั้นนะนี่คือความรู้สึกคือความคิดของอาตมาว่าโยมต้องเป็นคนอย่างนั้นนะ อ่าที่พูดพูดพูดไปเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้ว่าอาตมา โยมหลายๆคนก็น่าจะถ้ามีปัญญาก็น่า <laughs> น่าจะรู้ว่าอาตมาพูดถึงใครหรือใครนะ นะ อืม ที่กำลังเป็นข่าวอยู่เนี่ย อืม ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็น่าจะรู้อยู่ เดี๋ยวไปเอ่ยชื่อไปเอ่ยอะไรหรือไม่เอ่ยชื่อเขาก็สามารถเอาผิดอาตมาได้ถ้าว่าเขาจะมาทำอาตมา เอออย่างที่พูดมาไม่พอใจพระรูปไหน กูก็ กูก็จะไปทำให้มึงสึกให้ได้อะ กูจะไปถอดพระเหลืองมึงให้ได้แล้วกูก็จะ ภูมิใจในการสึกพระ หรือภูมิใจในการที่ลากคอโยมคนนั้นเข้าตารางกูคือผู้ชนะ กูคือผู้ชนะชนะยี่สิบทิศ โยมก็จะภูมิใจ เออ เออ กูเกิดมาแพ้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เออกูยอมหักกับทุกคนได้ อ่าโดยที่ทุกคนเนี่ยก็มีความเกรงใจต่อโยมนะ อืมมีความเออมีความ อ่ารู้จักมักจีรักใคร่ชอบพอกันอ่ามี มีอะไรอ่ะ มีมีอะไรอ่ะ มีบุญคุณต่อกันภายในอดีตเคยช่วยเหลือจุนเจือกันอะไรมา อ่า ทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นอะไรที่ช่วยช่วยเหลือกันมาที่เคยรักกันมาแต่โยแต่อาตมาเชื่อว่าโยมไม่ได้ คิดอย่างนั้นกับเขาเหมือนที่เขาคิดกับโยมหรอกเพราะคนอย่างโยมรู้แล้ว คนอย่างโยมนี่ <coughs> คิดว่าตัวเอง โยมรักตัวเองที่สุด อืม นะ อืม โยมพร้อมหักกับทุกคน นะ เพราะนั้นถ้าโยม เป็นคนรักพระพุทธศาสนาจริงๆพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาจริงๆสมกับที่โยมบวชและสึกบวชและสึกหลายๆครั้ง สมกับโยมที่โยมไปอินเดียมา ไปพุทธคยามา ไปกุฏิพระพุทธเจ้ามา อืมไปเพื่ออะไร ไปไม่ได้อะไร คำสอนไม่เคย เข้าไปชโลมใจให้โยม อ่ามีพรหมวิหารสี่เลย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา โยมไม่ไม่มีเลย อืม นะ อ่าพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพยอม ท่านก็ออกมาเทศสอน ว่าให้คุยกัน โยม ขนาดถ้าโยม เคารพในครูบาอาจารย์จริงๆอ่าเคารพในศาสนาพุทธจริงๆครูบาอาจารย์เทศสอนเทศอันนี้ไปตักเตือนไปโยมก็น่าจะฟังเออท่านให้คุยกันให้คุยกันก็พอแล้วคนพุทธเรา เออไปเอากฎหมายกฎหมายมาประหัตประหารกันโอ้ย โยมก็ดูเอาแล้วกัน ว่าผลมันเป็นยังไง อืมนะ อืมอาตมาก็ไม่อยากพูดเยอะนะ ผลมันเป็นยังไงก็ดูกันเอา เออ อ่ะเย็นแล้วเดี๋ยวไปทำกิจอะไรอย่างอื่นมาจากสงน้ำ อืม นะ อืม หลวงปู่พระพยอมอาตมาต้องเรียกหลวงปู่แล้ว อืมนะ <coughs> ท่านมาเทศสอนท่านก็ ขออยู่หลายครั้งนะ โยมก็ ไม่สนใจ อืม <coughs> อืมโยมยังไม่มีความเคารพต่อคำสอนของครูบาอาจารย์เลย อ่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านอุตส่าห์ขอ พูดไปตั้งหลายครั้งโยมก็ยังไม่ฟังเลยเพราะฉะนั้น แค่นี้มันก็บอกได้ว่า โยมไม่ฟังใครหรอกโยมฟังแค่ ความคิดของโยมเอง นะ โยมต้องการที่จะชนะ ต้องการที่จะภูมิใจ ที่กูสึกพระได้ที่กูเอาผิดพระรูปนี้ได้มันพูดไม่เข้าหูกู กูเกลียดมันกูชังมันไอโยมคนนั้นกูไม่ถูกใจมันกูอิจฉามัน เออ กูไม่เก่ง ในเรื่องของพระธรรมคำสอนไม่เก่งในพระไตรปิฎกไม่เก่งใน เรื่องของศาสนาพุทธเท่าไหร่กูก็กูกูเก่งในกฎหมายกูก็จะเอากฎหมายเนี่ยไปเล่นงานมัน เออ และกูก็ต้องชนะชนะและกูก็ภูมิใจ นี่เหรอสิ่งที่โยมต้องการ <laughs> มันไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธ อาตมาบอกแค่นี้แหละ อ่ะเย็นแล้วนะ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ สุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ฟังไม่ดีจะเกิดแต่ปัญหาอืมและอย่าฟัง และเชื่อ ถ้าฟังและเชื่อนั้นเขาเรียกว่าเอาแต่หูฟัง ถ้าฟังแล้วต้องใช้ปัญญา คิด พิจารณาก่อน มันถึงจะ สมกับ ผู้มีปัญญา แห่งพระพุทธศาสนาแค่นี้ขอเจริญพร